กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่สองครับท่านผู้ฟังครับแม้ว่าในขณะนี้ประเทศไทยจะอยู่ในช่วงของฤดูฝนแต่กว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยังมีฝนตกค่อนข้างน้อยทีเดียวทำให้พื้นที่การเกษตรบางแห่งต้องการน้ำเพื่อช่วยผลผลิตที่อยู่ในช่วงกำลังเติบโตนะครับซึ่งจะมีพื้นที่ใดบ้างในเช้าวันนี้เราจะไปพูดคุยกับอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรคุณสุรสีห์ กิตติมณฑลซึ่งท่านอธิบดีพร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านอธิบดีครับสถานการณ์น้ำฝนที่มีน้อยอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ยังไม่เพียงพอให้เกษตรกรในบางพื้นที่ทำการเพาะปลูกเนื่องจากว่าต้องรอให้ฝนตกมาอย่างต่อเนื่องก่อนนะครับทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้เข้าไปช่วยตรงจุดนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับการที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศเข้าสู่ฤดูฝนตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแต่หลังจากที่ประกาศเข้าสู่ฤดูฝนแล้วปริมาณฝนที่ตกในประเทศนะครับก็ค่อนข้างที่จะตกในปริมาณที่ไม่ได้มากนะและไม่ค่อยกระจายตัวเท่าใดนะนะครับในช่วงประมาณสิบวันแรกหลังจากที่มีการประกาศเข้าสู่ฤดูฝนก็จะทำให้ในหลายๆพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่ได้มีการทำการเพาะปลูกโดยการที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์ในเรื่องของการเพาะปลูกข้าวไปแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ก็ดำเนินการที่จะทำการเพาะปลูกก่อนที่จะมีการประกาศเข้าสู่ฤดูฝนด้วยเนื่องจากในปีนี้ในช่วงเดือนเมษายนปริมาณฝนในบ้านเราค่อนข้างที่จะมีมากพอสมควร ในลักษณะแบบนี้ที่เกิดขึ้นก็มีทำให้พี่น้องประชาชนมีการขอรับบริการฝนหลวงเข้ามาจำนวนมากนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ แหล่งน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางในหลายพื้นที่ก็มีปริมาณน้ำต้นทุนค่อนข้างน้อยด้วยในปีนี้เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาภัยแล้งในบ้านเราติดต่อเนื่องกันมาก็ทำให้ปริมาณน้ำต้นทุนในหลายพื้นที่ค่อนข้างที่มีปริมาณน้ำน้อยด้วยเพราะฉะนั้นในพื้นที่ชลประทานเองนะครับในหลายพื้นที่ก็ประสบปัญหาในลักษณะที่ปริมาณน้ำต้นทุนอาจจะยังไม่ค่อยเพียงพอในการที่จะบริการพี่น้องประชาชนในภาคการเกษตรทางกรมฝนหลวงและการเกษตรก็จะเป็นส่วนที่จะเติมเต็มในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรเองโดยตรงหรือจะเป็นในกรณีที่จะช่วยปฏิบัติการฝนหลวงในการที่จะเติมน้ำให้กับแหล่งน้ำต่างๆโดยกรมฝนหลวงและการเกษตรร่วมกับเหล่าทัพครับในส่วนของกองทัพอากาศและกองทัพบกที่สนับสนุนในเรื่องของอากาศยานและกำลังพลที่เข้าร่วมปฏิบัติการกับเรา
ครับแล้วหน่วยฝนหลวงที่มีอยู่เนี่ยนะครับต้องช่วยเหลือพื้นที่ใดเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ณ ขณะนี้เรามีหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคจำนวน สิบสาม หน่วยปฏิบัติการด้วยกัน โดยอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ สาม หน่วย แล้วก็ในพื้นที่ภาคกลาง สอง หน่วย ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ หน่วย ภาคตะวันออก หนึ่ง หน่วย และภาคใต้ สาม หน่วยครับ โดยเป็นอากาศยานของทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเองจำนวน ยี่สิบสอง ลำนะครับ แล้วก็เป็นของกองทัพอากาศจำนวน สี่ ลำ และเป็นของกองทัพบกจำนวน หนึ่ง ลำครับ
ครับ
และสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมนำเรียนไปเบื้องต้นว่าในเรื่องของเข้าสู่ถึงแม้จะเข้าสู่ฤดูฝน แต่ปริมาณฝนก็ยังค่อนยังไม่ได้มากนักนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศ รวมถึงในส่วนของพื้นที่ภาคกลางด้วยนะครับ แล้วก็ทางพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนไปทางซีกตะวันตกนะครับ
ครับแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับท่านอธิบดีครับหากต้นฤดูฝนยังมีสภาพฝนที่ค่อนข้างน้อยอยู่อีกจะต้องปรับแผนหรือว่าปรับเปลี่ยนการทำงานอย่างไรไหมครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปเราจะมีการปรับแผนในเรื่องของการวางหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงกันอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ในพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีสามหน่วยก็คือที่เชียงใหม่ที่ตากและพิษณุโลกนะครับ ในขณะเดียวกันที่ภาคกลางก็ยังคงมีสองหน่วยก็คือลพบุรีกับกาญจนบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีสี่หน่วยก็จะมีอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ จากเดิม เป็นหน่วยที่อุดรธานีก็จะขยับมาอยู่ที่ขอนแก่นเพื่อจะเป็นศูนย์กลางในการที่จะดูแลในพื้นที่อีสานบนได้ดีขึ้นนะครับ และก็หน่วยที่บุรีรัมย์จะปรับมาเป็นอยู่หน่วยที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อที่จะดูแลในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ได้เป็น ได้ครอบคลุมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าทางจังหวัดสุรินทร์จะเป็นบริเวณที่เป็นศูนย์กลางที่จะดูแลของทุ่งกุลาร้องไห้ แล้วก็จะมีสองหน่วยก็คือที่อุบลราชธานีและที่นครราชสีมานะครับ
ครับ
ส่วนภาคตะวันออกก็จะมีอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ภาคใต้ก็ยังคงสามหน่วยครับ จะมีอยู่ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี และที่จังหวัดสงขลา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จะดูสถานการณ์และจะมีการปรับแผนได้อีกนะครับ ว่าในพื้นที่ไหน มีความจำเป็นต้องการน้ำมากขึ้น คือหมายความว่าอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของฝนทิ้งช่วงมากขึ้น และในพื้นที่ไหนที่มีปริมาณฝนตกโดยธรรมชาติได้อย่างดีแล้ว อย่างเช่น หน่วยที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อาจจะมีปริมาณฝนในเดือนมิถุนายนอาจจะ ในลักษณะที่มีปริมาณเพียงพอ ก็อาจจะขยับหน่วยที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์อาจจะไปช่วยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือในพื้นที่ภาคอื่นมากขึ้น อย่างนี้ก็เป็น วิธีการที่ทางกรมฝนหลวงและการเกษตรจะดูพิจารณาในเรื่องของการปรับแผนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้อย่างเต็มที่ครับ
ครับท้ายนี้ท่านอธิบดีมีอะไรที่จะฝากถึงเกษตรกรผู้ใช้น้ำรวมทั้งประชาชนภาคส่วนอื่นๆบ้างเชิญเลยครับ
ครับในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงและก็ในเรื่องของฝนที่ตกลงมานะครับใน พื้นที่ของพี่น้องประชาชนในช่วงนี้นะครับถ้ามีปริมาณที่มีมากเพียงพอนะครับแล้วก็ในช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนแล้วก็ในถึงในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมในช่วงนี้เนี่ยทุกปีเนี่ยก็จะประสบปัญหาในเรื่องของฝนทิ้งช่วงโดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรอาศัยน้ำฝนนะครับถ้าประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงแล้วความยากลำบากในการที่จะเผชิญในเรื่องของภัยแล้งตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าพื้นที่ที่อยู่ในเขตพื้นที่ชลประทานนะครับดังนั้นสิ่งที่ดีนะครับที่สุดนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วม ด้วยช่วยกันนะครับในการที่จะรณรงค์ในเรื่องของการจัดหาแหล่งน้ำสำรองไว้เป็นของตนเองด้วยในกรณีที่มีปริมาณฝนที่ตกมาเป็นจำนวนมากก็จะได้มีแหล่งน้ำสำรองของตนเองไว้ช่วยในการบรรเทาในช่วงของ อ่าที่จะประสบปัญหาในเรื่องของฝนทิ้งช่วงในช่วงนั้น แต่แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางกรมฝนหลวงและการเกษตร ร่วมกับเหล่าทัพนะครับก็ยังยืนยันนะครับว่าที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เต็มกำลังสุดความสามารถที่เรามีด้วยศักยภาพของเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่โดยที่เราจะจะไม่มีวันหยุดราชการและไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่หากพี่น้องประชาชนร่วมด้วยช่วยกันอีกแรงหนึ่งอันนี้ผมคิดว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยแล้งที่เราจะเผชิญหรือในเรื่องของฝนทิ้งช่วงที่เราจะเผชิญแล้วก็จะทำให้ในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนได้มีผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพครับ
ครับเช้าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรคุณสุรสีห์ กิตติมณฑลอย่างสูงนะครับที่มาให้ข้อมูลเรื่องของการช่วยเหลือและลดความเสียหายในพื้นที่การเกษตรในช่วงของต้นของฤดูฝนนั่นนะครับขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ